กลับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปกับวิวจัดให้ค่ะ วันนี้นะคะวิวจะพาคุณผู้ชมมาทานร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ เป็นทั้งร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านคาเฟ่ขนมหวานที่แบบน่ารักมากๆค่ะ ร้านนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่ว่าไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนที่วิวมา ร้านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นั่ง โต๊ะต่างๆ คุกกี้คุณผู้ชม เป็นรูปไข่ทั้งหมด และเมนูทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานหลัก หรือขนมนะคะคุณผู้ชมทำมาจากไข่ไก่ทั้งหมดเลยค่ะ ที่พูดมานี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้วค่ะ แล้วเจ้าของร้านนะคะ เป็นนักร้องชื่อดังสาวสวยอีกด้วย เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะว่าเขาจะเป็นใคร แล้วร้านนะคะจะสวยขนาดไหนตามมาเลยค่ะ ส่วนประกอบหลักในการทำอาหารจานหลัก หรือเบเกอรี่ต่างๆ คืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอกเฉลย นั่นก็คือไข่ไก่นั่นเองค่ะ ร้านนี้เป็นสวรรค์ของคนรักไข่ ไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอน มีทั้งอาหารจานร้อน ขนมหวาน แม้กระทั่งการตกแต่งร้าน เก้าอี้นั่ง มีแต่ไข่ทั้งหมดเลยค่ะ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นนักร้องชื่อดัง ทั้งสวยและหมวยน่ารักมากค่ะ วันนี้จัดไปบุกถึงร้าน อ อาร์ เอ็กซ์ จากหน้าห้างศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวาน มุ่งหน้าไปทางมอเกษตรศาสตร์ วิ่งตรงไปประมาณ แปดร้อย เมตร เจอสี่แยกพงเพชรถนนประชาชื่น ชิดซ้ายและเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปประมาณ หกสิบ เมตร จะเจอร้าน อ อาร์ เอ็กซ์ อยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะวิวก็อยู่ในร้านอาหารแล้วค่ะ อยู่กับคุณเบลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาวสวยมากค่ะเจ้าของร้าน ร้านนี้ชื่อว่า อ อาร์ เอ็กซ์แปลว่าอะไรคะ
ค่ะ ตรงตัวเลยค่ะ All R S คือทุกอย่างเป็นไข่ไปหมด
นั่นก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการตกแต่ง หรือแม้กระทั่งจะเป็นผนัง หรือแม้กระทั่งจะเป็นเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ทุกอย่างเนี้ยเป็นไข่หมดเลย
ไข่ทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นไข่หรือไก่ หรือว่าจะเป็นเอ่ออะไรก็ได้ที่ออกไข่กระต่ายเป็ด
อ่ะ สุ่ม ร้านนี้มีหมด
อะไรเนี่ย มีหมด
คุณเบลเนี่ยนอกจากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะคะ คืองงว่านึกยังไงทำไมยังมาเปิดร้านอาหารแบบคาเฟ่แบบน่ารักไข่ไข่อะไรแบบนี้
คือจริงๆเราต้องบอกก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นของเบลเนี่ยนะคะจะเป็น
อืมค่ะ
กับเพื่อนอีกสองคนก็คือร้านนี้จะมีหุ้นส่วนกันอยู่สามคนแล้วก็คิดว่าเออเราอยากเปิดร้านกาแฟดีไหมแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สองในสามเนี่ยไม่ทานกาแฟ โอเคงั้นเราเปลี่ยนจากการที่จะมาขายกาแฟเนี่ยเป็นร้านขนมหรือร้านอาหารดีไหม
ค่ะ
แล้วก็ใส่กิมมิคของคำว่าไข่เข้าไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือเราก็เลยเอาไข่เนี่ยมาเป็นกิมมิคของร้าน
แล้วอืม
ในการตกแต่งร้านในการทำเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งการตกแต่งจานก็ตามทุกอย่างจะเป็นไข่หมดเลย
ค่ะ อันนี้ไข่ยังเป็นวาฟเฟิลวาฟเฟิลไข่
ใช่ อันนี้ก็จะดูเหมือนเป็นของคาวนะ จริงๆไม่ใช่ค่ะเป็นของหวานใช
เป็นขนมหวานอ๋อ่ค่ะแล้วร้านเราเนี่ยเด็ดยังไงอย่างแรกก็คือว่าเป็นทั้งร้านที่ใช้ไข่ทั้งหมดเป็นองค์ประกอบหลักในการทำอาหารคาวนี่อย่างเช่นจานนี้
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมีไข่หมดแล้วก็ขนมหวานที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นไข่ทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วบรรยากาศของร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่พูดไปกำแพงเก้าอี้ทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ตอนนี้เป็นไข่ทั้งหมด
ใช่โบเชื่อว่าน่าจะเป็นร้านร้านแรกและร้านเดียวที่เมนูออกมาเป็นไข่
ร้านเดียว ใช่
แล้วก็มีการตกแต่งร้านที่เป็นไข่
และนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดใครมาทานที่ร้านไม่ได้บางทีอาจจะรถติดนู่นนี่นั่นสามารถโทรสั่ง Delivery ได้ด้วย
ใช่ค่ะ Delivery ได้เลย
นอกจากนี้นะคะเห็นพี่เบลสวยๆอย่างนี้สอนทำเบเกอรี่เองอีกด้วยเห็นบอกว่าเปิดคลาสเลยส่วนใหญ่ก็เป็นแบบน้องๆหนูๆที่มาเรียนกัน
ค่ะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจเกี่ยวกับคลาสเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้เริ่มเปิดเป็นเกี่ยวกับคลาสคุกกี้ icing ก็คือจะเป็นตัวนี้ตัวเป็ดน้อย
พี่เบลทำเอง
ทำเองค่ะทำเองก็คือจะเป็นเป็ด
อ่า
เป็นไก่ เป็นไข่ดาว หรือว่าจะเป็นแบบคุกกี้
ค่ะ
happy birthday เค้ก happy birthday อะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถ
สามารถโทรสั่งโทรสั่งได้
โทรสั่งได้ คือถ้าไม่อยากทำสามารถที่จะสั่งให้เราทำได้หรือว่าถ้าสมมติว่าอยากมาทำให้คนพิเศษ
อ๋อ
ก็สามารถที่จะมาทำกับเราได้เหมือนกัน
เมื่อมาถึงร้านเนี่ย
ค่ะ
เมนูเด็ดที่ต้องจัดไปมีอะไรบ้างเริ่มจากจานหลักก่อนเลยดีกว่าเริ่มจากนี่ขวามือก็ได้ค่ะพี่เบล
อ่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้าวไข่ข้นหมูกระเทียมค่ะ ถ้าทานแล้วจะรู้สึกว่ามีความอบอุ่นแบบอบอวลอยู่ข้างใน
คือ
เพราะว่าเราจะทานแล้วมีความโบราณ
อาจะมีกลิ่นกระเทียมด้วย
มีความเป็นเหมือนว่าทานแล้วคุณพ่อคุณแม่ทำให้ทาน
อ่า
ปู่ย่าตายายทำให้ทาน
เหมือนทานที่บ้านว่าอย่างนั้น
ใช่เหมือนทานที่บ้านแต่ว่าอร่อยนับรองว่า
เด็ด
ละมุนมากตัวนี้ค่ะ
โอเคค่ะอ่าจานต่อมาค่ะ
มาม่าต้มยำไข่ชีสค่ะ ก็เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีไข่ยางมะตูมค่ะ แล้วก็น้ำต้มยำเนี่ยเราจะเป็นน้ำต้มยำแบบฟิวชั่นนิดนึง
อ๋อ
จะไม่ได้เผ็ดจนเกินไป เด็กสามารถทานได้ค่ะ
ทานได้
แต่ถ้าสมมติว่าคนที่แบบเอออยากได้แบบเผ็ดๆหน่อยก็สามารถที่จะบอกเราได้ เราสามารถที่จะปรุงให้ได้ค่ะใช่ค่ะ
ปรุงให้ได้เลยโอ้ โอเคค่ะอาจารย์ต่อมาค่ะ
จานนี้ค่ะเป็นข้าวไข่นุ่มปลาแซบค่ะ ก็จะต่างจากจากจานนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นไข่ข้น
ตัวนี้ยังไงคะ
แต่ตัวนี้จะเป็นไข่นุ่ม
อ่า
ซึ่งจะมีความละมุนมากกว่า ถ้าสมมติว่าใครอยากได้แบบ
อ๋อ
ไข่ที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นฟิวชั่นนิดนึง
อ่านุ่มๆ
ก็ ใช่ต้องเลือกทานตัวนี้
ตัวนี้เลย
น้ำซอสเป็นคล้ายๆเหมือนน้ำซอสแกงส้ม แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับปลาทอดค่ะ
อืม อ๋อโอเคนอกจากจานหลักที่อร่อยแล้วยังมีเรื่องของขนมหวานที่อร่อยด้วย
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น egg มาการองค่ะ ก็คือเราเราคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มาการองมันแตกต่างดี
ค่ะ ก่อนที่อื่นเพราะที่อื่นเป็นแค่สีสี
ใช่ ใช่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันแตกต่างแล้วให้มันเข้ากับร้าน เอองั้นทำเป็นมาการองรูปไข่ ทางร้านนี้จะมีสองรสค่ะ จะมีรส sea salt caramel กับรส
ค่ะ
passion fruit ไม่หวานจนเกินไป
อ๋อ โอเคอาจารย์ต่อมาค่ะนี่เลยนำเสนอมาก
นี่อะไรคะตัวนี้นะคะจะเราเรามาคิดว่าจะทำยังไงให้ไข่ ซึ่งเป็นของคาว แล้วก็เลยลองเอาวาฟเฟิลเนี่ยมาตกแต่ง แล้วก็ทานกับไข่ดู ซึ่งไข่เนี่ยจะเป็นไข่ไข่สุกเลย
อ๋อ เหมือนเราเข้าเตาวาฟเฟิลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเข้าเตาวาฟเฟิลด้วยทาน่คู่กับไอติม
อา
ซึ่งไอศครีมของที่ร้านจะเป็นไอศครีม homemade ค่ะ
อ่าฉันทำเองประมาณนั้น
ทำเองใช่มามาจากแบบ ระยะทางไกลเป็นหลายร้อยกิโลเมตร
นี่ค่ะถ้วยต่อมานั่นก็คือ
ดี ไอ วาย Rainbow Duck ค่ะ
อ่านั่นก็คือเหมือนเป็นน้ำแข็งใสประมาณนี้ไหม
น้ำแข็งใสก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน เป็นนมนะคะ เป็นน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะค่ะ ก็จะทานเข้าไปแล้วก็จะละมุนลิ้นก็คือเราจะใช้
ค่ะ
เครื่องเดียวกับที่เกาหลีเลย แล้วก็ตัวท็อปปิ้งที่เห็นเป็นสีฟ้า สีเหลืองสีชมพูเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นตัวท็อปปิ้งนมที่คุณลูกค้าสามารถที่จะละเลงจินตนาการลงไปเองได้
ค่ะ ลงไปเองได้คือทางร้านจะมีเตรียมให้เลยว่าต้องการนมสีไหนเพราะปกติเนี่ยคือถ้าเกิดเราเป็นก็จะเห็นนมข้นสีขาวปกติแต่ร้านนี้มีทุกสีคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ มีทุกสี
สามารถละเลงแล้วก็ใส่ได้เต็มที่เลยโอเคนี่คือเมนูทั้งหมดที่แนะนำไปค่ะแล้วอะไรคือความแตกต่างที่ร้านอาหารอื่นๆไม่มีอย่างแรกไม่ต้องห่วงเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็ไข่เนี่ยไม่ต้องห่วงสดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันค่ะ
แล้วไข่เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายเมนูอย่างเช่นแบบคุณเบลบอกใช้ความคิดสร้างสรรค์มากๆค่ะแล้วตอนนี้เปิดกี่สาขาคะพี่เบลตอนนี้
ตอนนี้ก็มีร้านหลักอยู่ตรงนี้ค่ะก็ใช่ค่ะที่ตรงสี่แยกพงเพชรค่ะ
ตรงนี้เลยนั่นก็คือ
ทางไปมอธุรกิจบัณฑิต คือเลี้ยวซ้ายจากสี่แยกพงเพชรมาก็ไม่เกินห้าสิบเมตรอยู่ทางซ้ายมือตึกเหลืองๆเห็นชัดมาก
อ่า เห็นชัดเลยอยู่ทางด้านซ้ายมือเจอแล้วเนี่ยแล้วเวลาเปิดปิดร้านเนี่ยกี่โมงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ เวลาเปิดปิดร้านเนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะ
โอเคเล่นบอกว่าเจ้าของร้านพี่เบลเนี่ยใจดีมากๆบอกว่าแจก gift voucher ด้วย
ใช่ใช่
นี่เลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากค้่ะ
เย นี่ค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะนี่คุณผู้ชมถ้าเกิดใครนะคะอยากมาทานฟรีๆถึงร้านนะคะติดตามชมทางอินสตาแกรมของวิวและของพี่แชมป์ค่ะตามด้านล่างค่ะนี่ค่ะแล้วก็ไปตอบคำถามให้ถูกค่ะแล้วก็มาร่วมสนุกนะคะโดยการตอบคำถามพอตอบถูกรับไปเลยค่ะมาทานฟรีๆถึงร้านค่ะเผลอๆนะคะเจอพี่เบลอีกด้วยและพูดได้เลยค่ะว่ามีหลายรางวัลมากๆค่ะนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะพูดได้เลยค่ะมีเยอะมากๆค่ะ
แต่ว่าขอบอกอีกนิดนึงค่ะ
โอ้โห ค่ะ
ว่าถ้าสมมติมาเนี่ยอาจบางคนอาจจะกลัวว่าไม่มีที่จอดรถหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่เป็น
อ่า เป็นห่วงเป็นห่วงมีไหมมีไหม
มีค่ะมีแน่นอนค่ะเพราะว่าจอดสามารถที่จะจอดได้หน้าร้านหรือว่า
ค่ะ
ปั๊มข้างๆร้านก็ได้ค่ะก็คือสามารถจอดได้ฟรีแล้วก็
อ๋อ
enjoy ในร้านได้เลยนานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วค่ะฝากถึงแฟนๆรายการแชมป์จัดไปหน่อยค่ะว่าที่เด็ดของร้านเราคืออะไรคะพี่เบล
ที่เด็ดของร้านนะคะก็คือความสุขความสนุกแล้วก็ความอร่อยที่จะได้จากร้านค่ะไม่ว่าคุณที่จะเดินเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวหรือจะเป็นคู่รักแต่รับรองว่าคุณจะได้ความสุขกลับไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนเริ่มหิวแล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ เมนูยิ่งกินยิ่งผอมในวันนี้นี่เลยคุณผู้ชมข้าวไข่นุ่มปลาแซบค่ะแล้วก็นี่ค่ะคุณผู้ชมมีข้าวอยู่ด้านล่างค่ะขาดข้าวไม่ได้เลยค่ะและวันนี้เราจะแบ่งยังไงให้ทานยิ่งกินยิ่งผอมนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นโปรตีนค่ะและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมให้ครบหนึ่งร้อยเนี่ยนั่นก็คืออาจจะเป็นผักหรือว่าผลไม้อะไรแบบนี้ได้ค่ะของวิวนะคะคือทานแป้งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะแล้วก็เนื้อสัตว์ประมาณห้าสิบกรัมค่ะเดี๋ยวตักให้ดูเลยค่ะนี่ค่ะข้าวนะคะประมาณห้าช้อนโต๊ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแป้งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะแล้วก็เนื้อสัตว์ประมาณห้าสิบกรัมค่ะนั่นคือไข่แค่ครึ่งเดียวแล้วก็เนื้อปลาประมาณสามชิ้นพอละค่ะแล้วถ้าเกิดใครนะคะรู้สึกว่าอุ๊ยผ่านไปสามชั่วโมงเนี่ยฉันยังแบบอิ่มอยู่เลยแปลว่าคุณผู้ชมเนี่ยทานเนื้อสัตว์แล้วก็ทานแป้งเยอะไปหน่อยค่ะเราก็ตักออกเท่านั้นเองค่ะคือง่ายๆว่าเราต้องทานให้หิวทุกสามชั่วโมงทานแบบพอดีพอดีนั่นเองค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยสามชั่วโมงแล้วฉันหิวก่อนหิวก่อนสามชั่วโมงแนะนำว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะอย่างแน่นอนหรือว่าอาจจะใช้นี่ค่ะสมองเยอะทำงานหนักเพิ่มข้าวได้ค่ะ นี่เลย และนี่ก็คือเมนูยิ่งกินยิ่งผอมนะคุณผู้ชมจำไว้ค่ะเคล็ดลับง่ายๆหกสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ หกสิบ คือคาร์โบไฮเดรตค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่อยู่ในจานเนี่ยก็คือเนื้อสัตว์และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ประมาณว่าเป็นผักก็ได้ประมาณหนึ่งถ้วยเนี่ยกำลังดีเลยค่ะต่อหนึ่งมื้อค่ะแล้วต้องหิวทุกสามชั่วโมงค่ะแปลว่าระบบเผาผลาญคุณจะดีขึ้นนั่นเองค่ะและในสัปดาห์หน้าจะมีเมนูยิ่งกินยิ่งผอมอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะในช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งสาวสวยค่ะกับคุณเอิญปานระพีค่ะกับจัดไปไอทียี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ